เอาหยาดเหงื่อของเราแลกด้วยเงินอะไรเงี้ยกว่าจะได้เงินมามันลำบากครับผมก็เรียนรู้จากพวก YouTube ไปแหละทำเสียทำเสียทำเสียอยู่นั่นแหละแฟนบอกอย่าเพิ่งเปิดเลยโควิดบอกเปิดเถอะเชื่อเลยขายได้อะไรเงี้ย200-300
ช่วยได้เลยไหม
ชามอ่ะ
วันแรก
ครับ
200-300ชาม
ครับผมเริ่มแรกมีหม้อใบเดียวครับเบอร์40 2หม้อทุกวันนี้ผมมันยังไม่อยู่ไม่ทันเลยครับต้อง3หม้ออ่ะแล้วพี่กินร้านผมแล้วพี่บอกว่าของผมน้อยก็ไม่ต้องพูดแล้วล่ะครับผลตอบรับดีมากครับปีเดียวพุ่งกระฉุดเลย
สวัสดีค่ะ ก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะ วันนี้พี่ก้อยมาเที่ยวอยุธยาค่ะ จุดที่ยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าวัดขมิ้นร้างค่ะ วัดขมิ้นร้างเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดหัวรอ ที่มาอยุธยาวันนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นๆหนาวๆนิดๆนะคะ ก็เลยว่าจะมาไหว้พระทำบุญ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรง่ายๆกินกันนะคะ ก็เลยลองไป search ดูนะคะ ก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งเขาขายราคาไม่แพงหน้าตาน่ากินดี แล้วก็เป็นเมนูที่ตากล้องชอบด้วยก็เลยยอมตามใจตากล้องมากินด้วยกันนะคะ ร้านนี้เขาจะอยู่ตรงข้ามวัดขมิ้นหรืออยู่เยื้องๆซอยอู่ทอง 46 นะคะ แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาน่ากินแค่ไหนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเคยดูกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่ก้อยค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ครับผม โกกล่องครับ
โกกองค่ะโกกองเป็นเจ้าของร้านชื่อร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวโกกล่องหลังวังครับ
อ๋อหลังวังอะไรคะ
มันเป็นเรือนจำเก่าวังกะร้องครับเขาเรียกวังกะร้อง
คือไม่มีเรือนจำแล้ว
ไม่มีเรือนจำแล้วครับ
เขาปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะ
ใช่ครับ
ตะกี้พี่ก้อยไปเดินเล่นมาอากาศดีๆนะ
ใช่ครับข้างในไปวัดหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อวัดขมิ้นน่ะดีครับ
ค่ะ ค่ะ โกกองขายอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวครับต้มยำไก่ฉีกต้มยำหมูแดงหมูกรอบครับตัวเด่นเลยก็งอหมี่คลุกครับ
ค่ะ จ้ะ บะหมี่คลุก
ครับผม
กับอะไรเหรอคะ
พอเราปรุงสำเร็จรูปไปแล้วครับรับประทานได้เลย
อ๋อแล้วมันใส่เครื่องอะไรบ้าง
ไก่ฉีกหมูแดงแล้วแต่เราหรือจะรวมก็ได้ครับ
อยู่ข้างๆเต็มไปหมดเลยนะคะค่ะแล้วราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ครับผม เริ่มต้นที่15 บาทครับจบด้วย20 บาท25 บาทแล้วแต่ครับแต่ผ่านปริมาณผมว่าผมขึ้นก็ได้แต่ผมไม่ขึ้นดีกว่า
จ้า
แล้วพี่กินร้านผมแล้วพี่บอกว่าของผมน้อยก็ไม่ต้องพูดแล้วล่ะครับกินอิ่มอะครับของคำช้างก็อิ่มแล้วครับเครื่องผมให้เกินนะครับหมูกรอบยิ่งหมูกรอบพี่ผมกล้าพูดเลยว่าบะหมี่20
อีก
บาทผมก็หมู6ชิ้นน่ะหมูกรอบผมอะ6-7 ชิ้นเหมือนกันน่ะ
ค่ะทำไมเราถึงขายราคานี้อ่ะ
คือราคาคนธรรมดารับประทานได้ครับเอาง่ายๆมีเงินนิดน้อยนิดก็สามารถอิ่มได้ครับเอาง่าย
ค่ะแล้วโกกล่องขายราคานี้มานานแล้วเหรอคะ
ผมเพิ่งขายได้ปีกว่าเองครับ
แล้วก่อนหน้านี้โกกล่องทำอะไรมาก่อนคะ
ผมเป็นนักมวยเก่าครับ
ชกอยู่นานไหมคะ
ชกมาตั้งแต่อายุ7 ขวบยัน20 ปีครับ
ชกจริงเลยเจ็บจริง
ชกจริงครับเจ็บจริงครับ
อ๋อ
อายุ20 ปีครับเลิก
ค่ะที่เราเลิกเพราะอะไรเอ่ย
เพราะแฟนท้องครับ
ทำไมเราถึงไปเป็นนักมวยอะพี่ก้อยสงสัยเพราะเขาเป็นผู้หญิง
คือบ้านก็บ้านจนครับตอนนั้นบ้านก็ไม่มีอะไร
ตอนโดนชกครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบนเวทีอะ
เจ็บครับเจ็บก็ต้องสู้ครับเพราะเป็นอาชีพ
ค่ะ แล้วเราชอบไหมคะ
ชอบครับ
มันมีเสน่ห์ตรงไหนไอ้นักมวยเนี่ยอาชีพ
มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเอาหยาดเหงื่อของเราแลกด้วยเงินอะไรเงี้ยเอาเลือดเอาน้ำพักน้ำแรงที่แลกด้วยเงินได้เงินฝ่ายจะได้เงินมามันลำบากครับ
มันภูมิใจใช่ไหม
มันภูมิใจมากกว่าครับอาชีพสุจริตครับ
ค่ะ อยู่ค่ายอะไรอะคะ
ค่ายลูกพัทละครับ
มาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือแบบเราทำไมเราถึงเลือกอาชีพนี้อ่ะ
คืออาชีพเนี้ยผมเคยขายแล้วครับเคยทำกับแฟนอยู่แล้วครับวัยรุ่นขายอยู่ฝั่งนู้นครับแต่ขายก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวเพราะสูตรเนี่ยมันมีทั้งแม่ให้ไว้คุณแม่คือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มจืดซะส่วนใหญ่แต่เรามาดัดแปลงเป็นต้มยำเอา
จ้ะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ อ๋อของคุณแม่กำลังจะถามเลยว่าทำไมทำเป็น
แม่ให้ไว้แม่เพราะตอนเด็กเราผมช่วยแม่ตั้งแต่เด็กไงคือว่าตื่นเช้ามาก็รู้ว่าเขาทำอะไรทำอะไรเรา
เออ ค่ะ เออ
รักจำมาแล้วก็เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักเลยช่วงโควิดไม่รู้ว่าทำอะไรก็เลย
ค่ะ
คุยกับแฟนผมว่าอยากจะเปิดร้านเล็กๆสักร้านหนึ่ง
จ้ะ
แฟนบอกอย่าเพิ่งเปิดเลยโควิดบอกเปิดเถอะเชื่อเลยขายได้อะไรเงี้ยผมก็ขายของผมได้ก็เลยเปิดพอเปิดมาก็ทุกวันนี้ก็ผลตอบรับดีมากครับปีเดียวก็พุ่งกระฉูดเลย
ค่ะ โอ้ แล้วพอวันที่เปิดร้านวันแรกเลยยังจำวันนั้นได้ป่ะ
จำได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ผมประสบความสำเร็จครับคือไม่มีนึกว่าไม่มีคนครับผมขายได้ตั้ง200-300ชามอ่ะ
วันแรก 200-300ชาม
ครับ ครับผม
กี่หม้ออ่ะ
เริ่มแรกมีหม้อใบเดียวครับเบอร์40
เอ้ยแล้วเดี๋ยวคนมาจากไหนเยอะแยะ200-300ชามวันแรก
เริ่มแรกในเพจรีวิวเลยครับ
เออมีเพจรีวิว
ต้องขอครับ เพจรีวิวในเพจแรกเลยที่ทำให้ผมเปรี้ยงปางทุกวันนี้
ค่ะ จ้ะปีเดียวเอง
ปีเดียวครับ
พุ่งทะลวงเลย
ใช่ครับหม้อเดียวไม่อยู่แล้วต้องเป็น2หม้อ2หม้อทุกวันนี้ผมมันไม่อยู่ไม่ทันเลยครับต้อง3หม้ออ่ะมาก
เออเห็นต่อยาวเลย
ผมมี3หม้อนะแต่ทุกวันนี้ใช้หม้อเบอร์ใหญ่สุดแล้วเบอร์45
เลย เออ
50
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ครับผม
คือพี่ก้อยไปอ่านรีวิวอ่ะเขาบอกว่าจะมากินร้านโกกล่องอ่ะพอ9 โมงเป้งปุ๊บอ่ะคนจะมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ แล้วเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากครับ
ค่ะ มาครบหมดแล้วนะคะ15 บาทอ่ะ20 บาทอ่ะแล้วก็แพงสุดคือ70 บาทเป็นหม้อไฟอะค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าพี่ก้อยสั่งกี่ชามนะจานหลักของพี่ก้อยนะก๊อปปี้ตากล้องมาเลยงานนี้ไม่ต้องแบบขโมยกินละบะหมี่แห้งยำคลุกหมูกรอบนะคะแล้วก็ไข่ต้มชามนี้20 บาทบวกไข่ต้ม7 บาทเป็น27 บาทค่ะแล้วก็จะมีอันนี้20 บาทเหมือนกันคือวุ้นเส้นรวมทุกอย่างเลยนะคะ20 บาทส่วนที่เหลือเดี๋ยวยกให้ดูน่ากินมากเลย15 บาทเองอ่ะ ไก่ฉีกกับขาไก่ ชามละ15 บาท สุดๆจริงๆมันร้อนกว่านี้นะถ่ายรูปจนมันเริ่มเย็นนิดนึงละเกี๊ยว หมูลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด20 บาท แล้วก็หม้อนี้ค่ะทีเด็ดเลย70 บาทเยอะมาก กากหมูขาดไม่ได้ไม่งั้นนอนไม่หลับ20 บาท เจียวเองด้วยค่ะเขาบอกน้องไอเดียกินจะหมดอยู่แล้ว มันแซ่บเวอร์ของน้องไอเดียเป็นเส้นเล็กน้ำต้มจืดใช่ไหมเอออร่อยไหม ดูหมูกรอบ น้องไอเดียจัดหมดไป1 ชามแล้วค่ะเส้นเล็กน้ำพี่ก็ยังไม่เริ่มเลยมาจัดไปเขาคลุกมาให้แล้วแต่เราขอคลุกอีกทีนึงเนอะเผ็ดนิดหน่อยดู รสชาติเข้มข้นมาก หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดตัวเส้นบะหมี่ของเขาจะเป็นเส้นหมี่สไตล์เหนียวกรุบเคี้ยวมัน กากหมู ผ่านเกณฑ์ FC หมูกรอบเลยค่ะได้เลยคุณสมบัติอร่อยมากหน้าตาผ่านเกณฑ์เลยดูดิ แซ่บถึงใจมากเลยเกี๊ยวหมูลวกจิ้มที่เขาสั่งกันทุกโต๊ะเลย ให้ดูหน้าตา กลิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดเตะจมูกมากเลยอ่ะจัดจ้านมาก ใบเกี๊ยวนิ่มๆหมูหมักนุ่มๆเด้งๆรสดีค่ะชามนี้นะคะวุ้นเส้นต้มยำรวมทุกอย่าง20 บาทไม่ได้กินวุ้นเส้นนะในก๋วยเตี๋ยวนานแล้วค่ะดูดิ สีเขาจะออกส้มๆจากน้ำราดหมูแดงอะค่ะ อุ้ยอร่อย หาก่อน <laughs> ว่าจะกินอะไรเห็นชามน้อยๆอย่างเงี้ยเครื่องเยอะอยู่นะ <laughs> ควานหาว่าจะกินอะไร กินต้มยำสไตล์นี้ต้องระวังลูกโดดนะคะพริกแกะตะกี้เจอเข้าไปเม็ดหนึ่งแต่อร่อยเผ็ดมากเลย ปรุงถูกจริตมากเลยอร่อยชามถัดมานี่เลยเส้นหมี่ขาไก่ค่ะต้มยำเดี๋ยวจัดเส้นก่อนสีส้มๆอร่อยดีนะ ขาไก่ท่อนเล็กๆนะคะ เปื่อยดีใช้ได้ เส้นเล็กแห้งไก่ฉีกเขาจะใส่ซีอิ๊วมาด้วยนะคะพี่ก้อยใส่กากหมูลงไปเยอะๆเลย อร่อย ไม่น่าเชื่อว่าชามเล็กๆอย่างเงี้ยจะครบถ้วนตามความต้องการจริงๆเลย ถูกใจให้เลยขับมาไกลไม่ผิดหวัง อร่อยมากเดี๋ยวคลุกเคล้าหม้อไฟให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะโอ้โห ร้อนไฟลวกมือเลย ร้อนๆเลยค่ะใครกินแล้วไฟมันมอดแล้วอยากได้ร้อนๆนะบอกให้เขาเติมให้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟนะคะระวังร้อนเนอะกลัวร้อน ร้อนอ่ะ ต้มยำอันนี้คือรวมทุกอย่างเลยนะคะ แต่เห็นมีบางโต๊ะเขาสั่งแต่หมูกรอบเลยนะ
หมูกรอบมันอร่อย
ใช่ไหมนี่ไงหมูกรอบมันไม่ใช่หมูกรอบแบบเหมือนเรากินข้าวหมูแดงหมูกรอบอย่างนั้นนะ มันก็ไม่ได้กรอบแล้วล่ะแต่มันได้ feel พี่ก้อยมีความรู้สึกว่าความอร่อยของต้มยำของเขาอะมันอยู่ที่ไอตัวพริกอะที่เขาซอยๆอะคือมันดูสดแล้วมันหอมดีนะคะสะใจตรงเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะว่าพริกเนี่ยมันจะอยู่ในแบบ น้ำซุปเลยอะ ซึ่งมันช่วยชูรสได้ดีมากเลยนะคะหม้อนี้คุ้มมากเลยอะ
เท่าไหร่
70กินได้3คนเลยนะงานบ้านๆแซ่บถึงใจอร่อยจริงๆ ชอบมาก สำหรับคนที่มากินร้านนี้นะพี่ก้อยแนะนำเลยนะคะว่าต้องสั่งต้มยำเลยเพราะว่าน้ำต้มยำหรือรสชาติของต้มยำเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างไม่เหมือนรสชาติต้มยำที่เราเคยกินมานะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีส่วนผสมของไอ้น้ำหมูแดงที่เขาทำขึ้นมาเพื่อราดลงไปในไอ้น้ำต้มยำเนี่ยนะคะมันเลยได้ความหวานนะคะแล้วก็ได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวกับพริกน้ำส้มนะคะส่วนความเผ็ดเนี่ยมันน่าจะเกิดจากไอ้ตัวพริกป่นกับไอ้ตัวพริกลูกโดดของเขาอะกินแล้วแบบว่าเข้มข้นมากๆเลยติดใจจริงๆค่ะที่สั่งกันเยอะๆแทบทุกโต๊ะเลยนะคะพี่ก้อยเห็นเป็นหมูกรอบค่ะที่นี่หมูกรอบเขาจะเป็นแผ่นบางๆนะคะปรุงรสชาติมาแบบเค็มๆหวานๆเขามีแยกขายเป็นจานๆด้วยนะจานละ60ข้อดีของที่เนี่ยนะคะคือเขามีความหลากหลายในก๋วยเตี๋ยวของเขา15 บาทเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆทำให้ได้ลองทุกรายการตอนพี่ก้อยนั่งดูเมนูต้องนั่งคิดสักพักหนึ่งเลยอะค่ะว่าจะสั่งอะไรดีนะ <laughs> อารมณ์เหมือนกับตอนเราเข้าไปในสับเวย์แล้วเราไม่รู้จะสั่งอะไรอะค่ะมันเหมาะกับคนที่ชอบกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะแต่อยากกินให้ครบทุกอย่างอะร้านนี้มันใช่เลยนะคะเราได้กินครบทุกอย่างจริงเพราะว่าราคาเขาไม่แพงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันมาในชามย่อมๆอะนะคะแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปค่ะที่พูดว่าย่อมๆเนี่ยนะคะมันไม่ได้ย่อมอย่างที่เราคิดนะมันมาในชาม 15-20อะดูแล้วมันเหมือนจะเล็กนะคะแต่เครื่องที่เขาใส่ให้เนี่ยเต็มชามล้นชามเลยค่ะในส่วนตัวที่พี่ก้อยชอบมากๆเลยนะคะย้อนกลับไปที่จานแรกเลยค่ะกินปุ๊บหลงรักทันทีเลยก็คือบะหมี่แห้งคลุกหมูกรอบนะคะตากล้องเข้ามาถึงนั่งโต๊ะปุ๊บบอกว่าเอาอันนี้ทันทีเลย <laughs> ไม่ต้องเลือกพี่ก้อยเลยตามตากล้องเลยบอกว่าโอ้เด็ดแน่นอนกินปุ๊บมันใช่เลยจริงๆสุดยอดมากๆ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วค่ะแล้วก็มาขับรถวนรอบเกาะอยุธยาไหว้พระชมวัดต่างๆนะคะสวยดีค่ะแล้ววัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่พี่ก้อยค่อนข้างชอบตามหาอยู่สักพักเลยเพราะว่าจำชื่อวัดไม่ได้เขาชื่อวัดโลกยสุธารามค่ะวัดนี้เขาจะมีองค์พระนอนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ยังเป็นองค์ที่แบบว่ามีความสวยโดยที่แบบยังไม่ได้ถูกปรุงแต่งใดๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่กินเที่ยวเป็นเพื่อนกันนะคะถ้าใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ส่วนคนที่ยังไม่เคยกดติดตามเลยกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะไปตามต่อได้ที่
Facebook Instagram แล้วก็ TikTok
TikTok นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ